เป็นมองเข้ารุ่นนี้มีโมงเนี่ยมองจับเวลารกคาเพิ่นว่า,ามาแต่ญี่ปุ่นามาเสียบใส่งานบาพอทดไดประกฏว่าไฟบกเข้าค่อยกับมาอ่านเบิง่งแต่ก็อ่านบ่ฮง้เรื่องเพราะว่ามีแต่ตัวภาษาญี่ปุ่นก็พอเห็นว่ามันเขียนว่าร้อยวน แต่ว่าล้อยวนนี่แปลว่าวอย่างบรจักบุหูเรื่องเลยบุหู่ภาษาอันนี้ด้านในมันคือสิม่มนวิธีใส่งาน คอยก็ได้หันนอตออกเยมห้อยละวันนี้ว่าไขเบิงด้านในมันว่าเป็นอย่างไฟจึงบกเข่ามันเพยูย่ใส่ไข่ออกมาเบิงสภาพเคลื่อนกับยัใหม่อยู่ ค่อยกาค่อยกาสีวัดเบิ้งใส่เต่าก่อนโมเลยตั้งใส่คูณหนึ่งเควัดเบิ้งใส่เต่าว่าใส่เต่าขาดบอใส่เต่าบกขาด มันก็มีเซ็นเซอร์ด้านในอันนี้แมตนตรลับไฟเข้ารู้สึกว่าจะห่มสนวนมาอย่างดีสภาพค่อนข้างสวยงามครกล้กกาสังเกตเห็นแผ่นด้านในมีหอยใหม่กาวกล้องมาแใกล,ใกล้เห็นมี น่าจะแมนวาลิตเตอร์เห็นแตกวาลิตเตอร์แตกเอามือจับหัวหิวมันออกกระดึงออกเลยมันก็มีซ่องหลอกของมันอยู่ถ้าดึงออกบุถึกซ่องจังวามันมันจะบออก กระมังแผ่นคอนโทรลมันออกมาปรากฏว่ามีสองแผ่นย่องกันอยู่แล้วก็มีหอยลายไฟใหม่จนขาดค่อยกาชิดต่อใหม่แล้ค่อยกาอันนี้เป็นวาลิเตอร์ที่วาถอดออกมาส่วนอันนี้มันหามาจากแผ่นทร์ดัต คนระเบอร์ขนาดกระต่างกันเพื่อที่จะมาใส่แล้วก็ลายที่มันขาดใครกระตอเห้หอยละส่วนใหญ่ที่มันเป็นหนึ่งซียออ้อนว่าไฟเกินไปเกิดการกระซากหุนแหงขไข่กระด้ใส่ไปเียห้อยอันนี้เป็นวาลิตเตอร์ตัวใหม่ วันนี้สิมาลองต้มเบิง่งก็ใส่น้ำเข้าไปเป็นกาเรียกย่านมันแต่ว่าค่อยกับโบ้โบโหภาษาเขากะจะลองเบิง่งเรียนลูกศรเข้ามาตอนนี้ไฟเข่าละตอนนี้น่าจะแมนกดตม้มจากนั้นก็กดสตาร์ท มันมีมงค่อยกระจิาจนกว่ามันจะห้อนตอนนี้มันห้อนละห้อนขึ้นเป็นไอขึ้นเลยพุ่งขึ้นเลยใครฟาเบิงเบิงเบิงตอนที่มันห้อนฟดยังแหงเลยมันกาใสเวลาต้มดนเติบประมาณสาวนาทีมันจังฟด